ความสามารถพลังผลปีศาจที่น่ากลัวของเรียวคุกิว สวัสดีครับแฟนๆวันพีซทุกๆคนด้วยนะครับ ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเรียวคุกิวกินผลปีศาจชนิดที่ไม่รู้จัก ซึ่งทำให้เรียวคุกิวสามารถสร้างชีวิตได้เป็นพืชต่างๆจากร่างกายของเขาได้อย่างต้องการ และสามารถควบคุมได้อย่างอิสระ พืชของเขาที่เขาสร้างขึ้นสามารถเติบโตได้อย่างรวดเร็วและเคลื่อนที่ไปมาได้อย่างอิสระ เหมือนว่าพลังเรียวคุกิวสามารถสร้างพืชจำนวนมากได้ เพื่อทำการโจมตีได้ขนาดใหญ่ เมื่อโจมตีกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรเขาใช้พลังจากนิ้วของเขาให้เป็นกิ่งไม้ หรือทวารหรือรากไม้ที่แหลมคม และขยายพวกมันได้อย่างอิสระ เพื่อทิ่มแทงศัตรูหลายร้อยคนในพื้นที่ขนาดใหญ่ ได้อย่างง่ายดายโคตรโหดเลยครับ นอกจากนี้พลังของเรียวคุกิวสามารถดูดซับของเหลวอย่างกับเขาที่สัมผัสได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งรวมกับสิ่งมีชีวิตหลังที่โดนเสียบเข้าไป คนเหล่านั้นจะค่อยๆเหี่ยวแห้งหอมจนหนังติดกระดูกเรียวคุกิวยังสามารถลิ้มรสของเหลวที่เขาดูดซับเข้าไปได้ด้วย ในภาพที่ทำให้เราเห็นตอนที่เขาเสียบถังแอลกอฮอล์และกิ่งไม้และลิ้มรสชาติของมันเรียวคุกิวยังสามารถแสดงผลปีศาจได้อย่างต่างๆ ด้วยสามารถสร้างพืชรอบข้างให้เติบโตสวยงามได้อย่างยิ่งซึ่งปลูกดอกไม้ได้ และหลังของเรียวคุกิวก็มีดอกไม้งอกออกมาแล้วก็บินได้ด้วย โอ้โห คือพูดแล้วก็สุดๆเลยครับ นอกจากนี้ยังแสดงให้เห็นว่าหญ้าต้นไม้และดอกไม้เติบโตขึ้น ไม่ว่าจะเป็นพื้นผิวใดก็ตามที่เรียวคุกิวได้สัมผัสส่งผลให้เขาทิ้งร่องรอยของพืชไว้ ไม่ว่าจะเดินไปที่ใด ไม่ว่าเรียวคุกิวจะไม่ได้กินอะไรมานานเป็นเวลา 3 ปี แต่เรียวคุกิวก็ยังคงสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์และไม่ขาดพลังงานด้วยผลปีศาจของเขา เนื่องจากพลังการดูดซึมของเหลวเข้าสู่ร่างกายของเขา โดยนั้นเป็นแหล่งอาหารสำคัญสำหรับพืชทำให้มีน้ำและต้นไม้ไม่เรียวคุกิวเนี่ยอาจจะมีพลังสามารถก็จะเป็นเทพแห่งป่าก็ได้นะครับ ย้อนก็เขาก็เล่าถึงความเป็นมาของต่างๆของย้อนอดีตนะครับตอนนั้นก็จะมีการกล่าวถึงเทพพระอาทิตย์นะครับ เทพแห่งฝน เทพแห่งป่า เทพแห่งปัตตภีนะครับคนก็เลยจับชื่อโยงเข้ามาเฮ้ยเรียวคุกิวนี่ก็อาจจะมีพลังที่แบบเป็นตำนาน เป็นเทพแห่งป่าหรือเปล่านะครับ ซึ่งมันเป็นจริงนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ก็จะพีกันไปขั้นๆเลยนะครับ ก็จะเป็นพลังที่เทพเทพเลยนะครับ ของพลเรือเอกเรียวคุกิวของเรานะครับ ตอนนี้เราก็บอกแล้วมาถึงจุดจบของผลปีศาจของเรียวคุกิวกันแล้วนะครับ ก็ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ